กล่าวรายงานค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ในการเปิดงานในวันนี้ วันสุนทรภู่กวีเอกของโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ไทยอีกวันหนึ่ง คือวันสุนทรภู่ กวีเอกของสยามประเทศ ผู้เป็นร้อย เป็นความ บันเทิงแห่งโลกคนนั้น อัจฉริยะ งานนิพนธ์ของท่าน เป็นการสะท้อน ประเพณีวัฒนธรรมอันเป็นมงคลเลิกแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดงานวันสุนทร
ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมวันสุนทรภู่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไทยที่มีผลงานดีเด่น ทางวัฒนธรรม และเป็นผู้ที่มีผลงานด้าน บทกลอนที่มีคุณค่า ได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติคุณ บุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ระดับโลก หูหนวกไง คงจะไม่เป็นอย่างนั้น และก็อยากจะฝาก
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ และสวัสดีค่ะ เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ที่บ้านใกล้กำแพงวังหลัง คลองบางกอกน้อย สมัยรัชกาลที่สาม สุนทรภู่ทำผิดร้ายแรง เราได้แยกบทราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สาม ต่อหน้าพระที่นั่ง จึงถูกถอดจากพระบรรดา
ได้ศึกษา มาบัดนี้ แม้คืนวัน พันผ่านเนิ่นนาน
พระอภัยมณีเพิ่งกลับมาจากพม่านะครับ แต่งตัวก็ ดูดูไม่เหมือนหน่อย
เริ่มครั้งที่สอง ที่เสด็จพ่อเรียกพระเจ้ามาในวันนี้เสด็จพ่อจึงอยากให้พระเจ้านั้นออกไปร่ำเรียนวิชาหาความรู้มาเป็นกษัตริย์แทนเสด็จพ่อ
กูแค่แปรงฟันเดือนที่แล้วนี่เอง
อ่า คุยกันเสร็จยัง ผม
อย่างอื่นที่มันสร้างสรรค์ดีกว่าว่ะ
คงจะคิดว่าทำไมไม่แบ่งกูบ้างไม่แบ่งกูบ้าง
ลิงทำไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ดมกาวเลย
โหสร้างสรรค์มากเลยมึงอ่ะ
ถ้าว่าพวกท่านทั้งสามควรจะเลิกเหล้าได้แล้ว เหล้าไม่ดีนะ
ข้าก็เช่นกันนะท่าน
ยังกระทั่งจะมาเทศเราเลยอ่ะ
ดูดูอย่างข้าเนี่ยข้าไม่กินเหล้าสูบบุหรี่นะ ข้าสำเร็จวิชากระบี่กระบองน่ะเพราะว่าข้าไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ไง
เออ ฮะ ท่านเล่นอะไรท่านไม่เตรียมกับเราเลยใช่ไหม
เอองั้นพวกเรา ไปบวชเป็นพราหมณ์ดีกว่าไปร่ำเรียนวิชา
พวกเราทั้งสองคงไม่มีหรอกถ้าอยากได้จริงๆขอกับอาจารย์ที่อยู่ข้างล่างอยู่ครับ อาจารย์ท่านคงมีคนใจดีมาให้เรายี่สิบบาท
โอ้โห
ตอนนี้ลูกทั้งสองเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้หม่อมฉันเป็นห่วงเหลือเกินเลยคะ
อย่ากังวลไปเลย รู้ว่าทั้งสองคงกลับมาเองแหละพี่เชื่อในความสามารถของลูกทั้งสอง
กระบี่กระบอง
ลูกรักทั้งสอง เป็นไงบ้างล่ะในวิชาความรู้ที่เจ้าโรงเรียนมาลองเล่าให้พ่อฟังหน่อยสิ
วิชากระบี่กระบองมาพะยะค่ะ
นี่เหรอวิชาที่เจ้าโรงเรียนมาพ่อถามหน่อยสิว่าวิชาที่เจ้าโรงเรียนมานั้นจะปกครองบ้านเมืองได้อย่างไร ลูกเดียวทั้งสองเจ้าจงออกไปจากบ้านเมืองของข้าซะเดี๋ยวนี้ หากแม้ว่าเจ้ายังหาวิชาความรู้ที่ข้าต้องการไม่ได้ เจ้าก็จงอย่ากลับมาที่บ้านเมืองนี้อีกออกไป